ครับ
วันนี้เนี่ยตัวผู้ว่าเองไปที่หอวังเลยตั้งแต่เมื่อสัก6 โมง6 โมงกว่าๆ6
เช้ามากอะ
โมงนิดๆนะคะ
เออ
ปรากฏว่าไปถึงไปเจอนักแก้วคนนี้นักแก้วนางกัญชนาเนตรวิจิตรค่ะเป็นพนักงานกวาดถนนแล้วตัวพี่แก้วเนี่ยคือคนที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะ ซึ่งพี่แก้วก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยตัวพี่แก้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานประมาณสัก ตี 5:30มันยังมืดอยู่เลยอะค่ะ
ครับ
เห็นคนร้ายเดินมาจากฝั่งถนนวิภาวดีเข้ามาประชิดตัวน้องเลยนะแล้วก็เดินเบียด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 เหมือนจะบังคับน้องอะตอนนั้นพี่แก้วแบบเอ้ยทำยังไงดีขี่รถไปตามคนมาช่วยแล้วก็บอกอาจารย์ในป้อมว่าเนี่ยอาจารย์คะมีเด็กจะถูกลวนลาม
อืม
แล้วพอจังหวะที่พี่แก้วออกมาเนี่ยคือตอนนั้นคนร้ายก็หนีไปแล้วอะค่ะแล้วพี่แก้วนะไม่หยุดนะขี่รถตามแล้วก็วนรถกลับมามาถามน้องด้วยว่าน้องเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมันอาจจะเป็นมุมไกลหน่อยนะคุณผู้ชม
ครับ
เนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องตอน ตี 5:30วันนั้นนะคะ
โอ้โฮผู้ว่าต้องให้รางวัลพี่แก้วหน่อยไหมเออ
เคยค่ะไม่เคยเห็นหรอกเขาดูแบบแปลกๆตั้งแต่ที่เขามองหนูแล้วก็แล้วเด็กอ่ะเขาเดินมาคนเดียวแล้ววันนั้นก็แปลกไม่มีใครเลยนะคะมีเด็กเดินคนเดียวจริง
ประมาณตี 5:30เหรอ
ๆใช่ค่ะตี
เด็กก็มาเช้ามากเลย
5 หนูว่าเด็กหอวังเนี่ยจะมาช้าเป็นบางคนค่ะเพราะว่าส่วนมากผู้ปกครองเขาจะจอดส่งตรงนู้น
อ๋อพ่อแม่ส่ง
ค่ะจอดรถส่งตรงนู้นนะคะแล้วตอนนี้เด็กคนนั้นอ่ะเขาเดินมาจากตรงนู้นหนูว่าเอะใจแล้วว่า มันไม่ใช่คนรู้จักอ่ะเด็กมันเดินจากนู้นแล้วผู้ชายคนนั้นมันมองหนูเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
อ่ะโอเคขอบคุณมากนะแก้วขอบคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะ